สรุปว่าเมนูบักลิ้นไม้ จอมยุทธเฮ็ดบ่ได้เด้อครับ มาเบิ่งเมนูต่อไป ก็สิเป็นผัดแตง ผัดคะน้า เสร็จแล้วแฮ่งมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง ข้าวก็กำลังหุงอยู่ ในโลกร่างใต้หล้าของเมนูอาหาร ข้าไม่เคยแพ้ใคร แต่เจอบักลิ้นไม้เข้าไป เฮ็ดบ่เป็นครับ ตำแตง ไอ้น้องซอย คอยดูตอนจบเมนูนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรส แตงก็ซอยแล้วละ เดี๋ยวเบิ่งตอนแล้วอีกเทื่อนึงนะครับ เสร็จแล้วครับ ลาบแมงกะพรุน เสร็จแล้ว ลาบแมงกะพรุน ผัดแมงกะพรุนเฮา อันนี้กำลังสิตำบักแตง
คิดไม่ได้เล่าว่ามีคนอยากปองร้ายครอบครัวของท่านเจ้าพระยาโกษาธิบดีอยู่
ตำแตงพริกผงครับ
แต่ข้าพูดไปก็เท่า
ปาดบักกอกใส่
น้ำตบสามพลังบูสต์ผิวใสด้วยทรี
บีบข่าใส่ ข่าใส่แล้วก็ผงชูรสใส่ แล้ว
ป้าไม่พูดกับข้า
น้ำทะเลใส่ต่อไป
แสดงว่าข้าทำอะไรเจ้าคะ ว่าป้าปริก
ใส่หลายแซ่บหลาย เป็นน้ำทะเลนี่แหละ ใส่แล้วก็ตำ ตำ ตำ คน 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 ซ้ายขวา ซ้ายขวา โคเล โคเล ก็ซิมเบิ่ง แซ่บบ่
ไปดูอีแย้มหน่อย ป่านนี้มัน
บ่แซ่บบ่ครก ทุบครกถิ่ม เป็นย้อนครก ก็สิซิมเบิ่งบัดนี้ ซิมเด้อ เป็นได้ทุบครกปะ โอเค จัดจาน เมนูมื้อนี้ เรียบร้อยเป็นหนึ่งเมนู แชะ เมนูก็เสร็จลงแล้วครับ มีผัด กับส้มตำหน่อไม้ กับส้มตำหมากแตง กับเมนูนี้กินกับบักลิ้นไหม้ เฮ็ดบ่เป็นครับ จบข่าวแค่เพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อ